บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ อยู่กับคุณ Kru..NingNong เช่นเดิมนะคะ วันนี้คุณ Kru..NingNong จะมาสอนเด็กๆ เรื่องของบ้านค่ะ ซึ่งในหน่วยบ้านแสนสุขนี้นะคะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับบ้านทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆ รู้จักบ้านไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ เด็กๆ รู้จักบ้านกันทุกคนเลยนะคะ เรามาเรียนเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับบ้านกันค่ะ หน่วยบ้านแสนสุข เด็กๆ จะได้เรียนรู้ความหมายความสำคัญของบ้าน ส่วนประกอบของบ้านค่ะ และเด็กๆ จะได้เรียนรู้ห้องต่างๆ ภายในบ้านนะคะ ที่สำคัญยังมีการดูแลรักษาความสะอาดบ้านด้วยค่ะเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆ จะมาเรียนรู้ความหมายและความสำคัญของบ้าน เด็กๆ มาฟังนิทานของคุณครูก่อนนะคะ นิทานของคุณครูมีชื่อเรื่องว่าลูกหมูสามตัวค่ะ มาฟังกันเลยค่ะเด็กๆ พ่อแม่เรียกอูดอูดอูด สามตัววิ่งจูด ลูกมาแล้วจ้า ลูกหมูสามตัวเคลียร์คลอ ซุบแม่ซบพ่อรักนะรักนะ พ่ออูดแม่อูดลูบหัว ลูกทั้งสามตัวโตแล้วล่ะจ้า เจ้าต้องออกไปสร้างบ้านของใครของมันคนละหลังแล้วจ้า รุ่งเช้าพระอาทิตย์เจิดจ้า ลาพ่อลาแม่ลูกไปละนะ หอมพ่อหอมแม่ฟอดฟอด พ่อโอบแม่กอดรักนะรักนะ อูฐใหญ่ใช้ฟางเส้นเส้น หนึ่งวันสานเป็น บ้านฟางเสร็จละ อูฐกลางใช้กิ่งก้านไม้ สองวันสร้างได้ บ้านไม้เสร็จละ อูฐเล็กใช้ปูนใช้อิฐ สามวันดังคิด บ้านอิฐเสร็จละ หมาป่าเมียงเมียงจ้องดู อุหูอุหู อาหารโอชะ ยองยองมาเคาะประตู ก๊อกก๊อกใครอยู่ในบ้านบ้างนะ เปิดประตูให้ข้าทีเถอะ เปิดเถอะ เปิดเถอะ เปิดนะ เปิดนะ อูฐใหญ่หลีตาแอบดูจากช่องประตูเห็นหมาป่าจ้าจ้า กระวนกระวายกลัวกลัวเดินผ่านไปทั่วทำไงดีนะ หมาป่าเป่าปูดหนึ่งครั้งบ้านฟางก็พังระเกะระกะ อูฐใหญ่วิ่งแจนหน้าตั้งไปหาอูฐกลางเอะอะเอะอะ หมาป่ามาเคาะประตูก๊อกก๊อกใครอยู่ในบ้านบ้างจ๊ะเปิดประตูให้ข้าทีเถิดเปิดเหอะเปิดเหอะเปิดนะเปิดนะ อูฐกลางหรี่ตาแอบดูจากช่องประตูเห็นหมาป่าจ้าจ้า ก็วนก็วายกลัวกลัวเดินผ่านไปทั่วทำไงดีนะหมาป่าปอปูดสองครั้ง มันไม้ก็พังระเกะระกะ อูฐใหญ่อูฐกลางวิ่งจีอูฐเล็กช่วยทีเอะอะเอะอะ หมาป่ามาเคาะประตูกรอกกรอกใครอยู่ในบ้านบ้างจ๊ะ เปิดประตูให้ข้าทีเถิดเปิดเหอะเปิดเหอะเปิดนะเปิดนะ อูฐเล็กหลีตาแอบดูจากช่องประตูเห็นหมาป่าจ้าจ้า บอกพี่มานี่ไวๆช่วยกันก่อไฟต้มน้ำเร็วนะ หมาป่าเป่าปูดสามครั้งบ้านก็ไม่พังหมดแรงแล้วล่ะแฮกแฮกหอบซี่โครงบานมองหลังคาบ้าน ได้ละได้ละ ปีนหลังคายืนบนปล่องไฟหย่อนตัวลงไปไม่เอะไม่อะ ตกปุ๊ดิ้นทุรนทุรายพอตกลงไปอยู่ในกระทะ หมาป่ากระโดดเหย่งเหย่งเอ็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 งอุตะอุตะ อูฐเล็กอูฐกลางอูฐใหญ่กอดคอดีใจลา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  เป็นไงคะนิทานของคุณครูจบแล้วลูกหมูทั้งสามตัวปลอดภัยจากเจ้าหมาป่านั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคงจะสนุกกับนิทานของคุณครูไปแล้วเด็กๆมารู้ความหมายและความสำคัญของบ้านกันนะคะบ้านเป็นที่อยู่อาศัย เป็นสถานที่ที่บุคคลในครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะบ้านมีหลายประเภทเช่นบ้านกวางบ้านไม้และบ้านอิฐบ้านปูนค่ะเด็กๆ อีกรอบหนึ่งนะคะบ้านฟางบ้านไม้บ้านอิฐบ้านปูนซึ่งทุกคนอาศัยรวมกันอยู่ในบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของบ้านนะคะเด็กๆเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของบ้านก็จะมีตัวบ้านหรือว่ากำแพงบ้านนะคะมีหลังคาบ้าน มี หน้าต่างบ้านนะคะและมีประตูบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กจำได้ไหมคะ มีตัวบ้านกำแพงบ้านมีหลังคาบ้าน มีหน้าต่างมีประตูค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะ เรามาดูห้องต่างๆภายในบ้านกันบ้าง ห้องต่างๆภายในบ้านก็จะมีห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นที่เด็กใช้ดูทีวีนั่นเองค่ะห้องครัวที่ใช้ทำอาหารห้องน้ำเอาไว้ทำ กิจวัตรส่วนตัวและ ห้องนอนมีไว้นอนหลับพักผ่อนนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูการดูแลรักษาความสะอาดบ้านกันเด็กๆต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านถูบ้านนะคะเด็กๆและเวลาเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยเป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรายังมีการทำความสะอาดทำความสะอาดโต๊ะเช็ดโต๊ะด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะแล้วอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านนะคะเด็กๆ ใบงานนะคะใบงานของวันนี้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะด้วยสีเทียนให้สมบูรณ์แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ เรามาลากเส้นกันเลยค่ะเด็กๆลากเส้นตรงเส้นปะ ที่อยู่ตรงไม้กวาดนะคะเด็กๆลากลงมาเลยค่ะเป็นเส้นทะแยงนะคะ ค่อยๆลากลงมานะคะ ทำได้ไหมเอ่ยเก่งมากค่ะแล้วมีอีกที่หนึ่งนะคะตรงมุมโต๊ะนะคะเด็กๆสังเกตเห็นไหมเอ่ยเก่งมากค่ะเด็กๆค่อยๆลากลงมานะคะเป็นเส้นทะแยงเหมือนกันค่ะพอมาถึงมุมโต๊ะ ก็ลากเส้นตรงลงมาเลยค่ะเด็กๆจากนั้นนะคะเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงาม อย่าลืมนะคะอย่าระบายออกนอกเส้นนะคะเด็กๆเก่งมากค่ะวันนี้เด็กๆเก่งจังเลยคุณครูต้องขอลาเด็กๆไปก่อน ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของบ้าน บ้านเป็นที่อยู่อาศัยเป็นสถานที่ที่บุคคลภายในบ้าน ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากค่ะแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งใบงานมาให้คุณครูดูนะคะวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะเด็กๆ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอา คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน แต่ว่าฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่ม
สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ